Gangsta Grizzle, let's go. Let's go. What's up, real nigga?
ครับผมผมประมุขพระมาร รักในหลวงนะครับกลับมาอีกแล้วกับเกมนี้ครับผม Red Dead Online นะฮะอ่าใช่ครับมันเป็นเกมที่กูกำลังติดอยู่ในขณะนี้นะครับและในความเป็นจริงแล้วผมไม่มีนโยบายในการจะทำรีวิวเกมนี้นะอันนี้พูดตรงๆนะแต่ที่กูต้องทำรีวิวเกมนี้เพราะว่ามันมันมีน้องอยากเล่นและพอไอหาที่มันอยากเล่นปั๊บมันก็บ่นกับกูว่าพี่ไม่เห็นมีอะไรให้ทำเลยเดินไปเดินมาอย่างเดียวเนี่ยประเด็นมาอยู่ตรงนี้แหละฉะนั้นปั๊บก็เลยก็ต้องทำรีวิวในการเล่นเกมเบื้องต้นแบบสั้นๆกระชับกระชับเข้าใจง่ายไม่เยินเยอะด้วยนะครับเอาละก่อนอื่นเลยครับเมื่อเราเล่นเกมเข้ามาปั๊บเนี่ยสิ่งที่เป็นพื้นฐานต้องรู้ที่ทุกคนต้องรู้คือเกมนี้คือเกมคาวบอยเกมโคบานสุดแล้วแต่คนจะพูดนะฮะก็เป็นเกมที่เดินเดินหน้าฆ่ามัน
โอ้ ให้หยุดรถมั้ง
นะมีปืนหลายกระบอกมีหลายเวอร์ชั่นนะครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดเราเห็นใครสักคนเข้ามาอย่างนี้ปั๊บเราสามารถที่จะฆ่ามันได้ อย่างนี้ไอ้เหี้ยเอาให้ไปตายอ๋ออ๋ออยู่ตี้เดียวกันเรายิงไม่ได้นะครับเห็นไหมมันยิงไม่ได้อันนี้ก็ยิงไม่ได้ยิงไม่ออกเหมือนกันนะครับเวลาเข้าตี้สร้างตี้ไปเอาสอนที่เริ่มขั้นตอนเลยเกมนี้คนที่ไม่เคยเล่น จี ที เอ จะไม่เข้าใจอะไรเลยโดยเฉพาะกูกูก็เป็นคนที่ไม่เคยเล่น จี ที เอ เหมือนกันผมก็จะงงๆฉะนั้นปุ่มในเกมจะมีความแตกต่างกับเกมอื่นๆค่อนข้างเยอะอันดับแรกการเลือกอาวุธปกติปั๊บเลือกอาวุธกดหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมเลื่อนเมาส์กลางครับผม จะมีช่องขึ้นมานะครับอย่างสมมติว่าเนี่ยอันดับแรกท่านจะมีปืนแค่กระบอกเดียวอย่างนี้ ไม่สามารถถือปืนคู่ได้อย่างนี้เพราะว่าท่านไม่มีในส่วนของซองปืนอันที่สองซึ่งท่านก็ต้องไปหาเอาเองเอาเริ่มมากันแล้วนะเฮงซวยแท้ๆว่าจะถ่ายรูปยืนกันหกคนเท่ๆอันนี้ ตัวนี้ตัวนี้เห็นชัดๆนะฮะยืนกันเท่ๆแล้วอธิบายอันนี้คือคนตี้ผมทุกคนนะครับก็ใครอยากเล่นก็มาแจมกันได้เกมนี้เล่นเป็นตี้ได้เล่นได้สูงสุดคือเจ็ดคนนะครับผมนะโอ้โหยืนแอคเลยเฮียนะคราวนี้อ่ะพูดถึงอาวุธแล้วก็เอาให้สุดเลยถ้าเกิดคุณเลือกอาวุธโดยการใช้เมาส์กลางก็จะเคลื่อนไปตำแหน่งไหนก็จะใช้อาวุธนั้นอย่างตอนนี้ผมจะใช้ในส่วนของตัวปืนลูกซองอย่างนี้เห็นไหมครับอย่างเงี้ยผมก็จะหยิบขึ้นมาได้กด คลิกขวาเป็นการเล็ง กดคลิกซ้ายคือการยิง ยิงผ่าน scope ก็คลิกมือขวากลางถ้าเกิดว่าอยากยิงผ่าน scope ก็ยิงแม่งอย่างนี้เลยก็ได้กด R ก็ reload กระสุนตามนั้นนะครับคราวนี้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 ไออาร์บอกไม่มีใครบอกกูเลยก็ใช่สิอ่ะคราวนี้ถ้าท่านจะเปลี่ยนอาวุธสมมติว่าถ้ามีอาวุธเยอะกด Tab หนึ่งครั้งอย่างนี้ปั๊บไปที่ช่องอาวุธของท่านที่ท่านอยากจะใช้งานของมันถ้าเกิดมีอยู่ในตัวอยู่แล้วอย่างอาวุธใกล้ๆตัวก็สามารถกดเลือกอย่างนี้จับเมาส์ก็ได้กด Q หรือ E ก็ได้หรือ ท่านเอาอาวุธเก็บไว้กับม้าก็ได้เรียกม้ากดปุ่ม H ว่ามาแล้วม้าผมใช่ไหมเนี่ยใช่ม้ากูไหมเนี่ยไม่ใช่ม้าผมอยู่นู้นชื่อม้าจะเป็นสีขาวนะครับจากนั้นปั๊บไปข้างๆม้าของท่านกดปุ่มแท็บหนึ่งครั้งนะฮะท่านก็จะเลือกอาวุธในตัวม้าเอามาใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับซึ่งมีความหลากหลายใส่ปืนสองแล้วก็สามารถที่จะเลือกอาวุธได้เช่นเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่งเรากดปุ่ม R เลือก item ก็ได้หรือว่าเราจะเลือกของม้าก็ได้อย่างเช่นม้าผมสกปรกผมสามารถเลือกแปรงเอามาถูม้าได้อย่างนี้เหมือนกันถามว่าถูทำไมค่าความสกปรกทำให้ผมวิ่งช้านะครับจุดนี้ความละเอียดอ่อนเกมนี้ไอ้เชี่ยยังไม่หมดครับผมกดแท็บขึ้นมาหนึ่งครั้งสำหรับคนที่เห่อปืนนะฮะเอาไอเนี่ยไอ cursor ไปไว้ที่ปืนของท่านกดเมาส์กลางหนึ่งครั้งตรงปืนจะเป็นการดูปืนของท่านเองโอ้เท่จริงๆนะทำความสะอาดปืนจะทำให้เห็นตัวแดงๆตรงนี้ไหมครับ damage rate อันนี้ reload มันขึ้นแดงๆคือจริงๆมันควรจะเต็มเสือกแดง clean สักหน่อยกดปุ่ม R นะโดยใช้ gun oil หาซื้อได้ที่ร้านขายปืนเช่นเดียวกัน เกมนี้มีความสมจริงซึ่งไอคนสมจริงของกูรู้สึกว่าจะนอนข้างๆเห็นแต่ส้นตีนอยู่ตรงนี้นะฮะน่าโดนยิงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูสักนิดนึงนะอ่ะเรียบร้อยแล้วก็กด F ออก เอาแล้วใครนอนตายอยู่นี้ นะเราสามารถซนได้อย่างเช่นเราเอาศพเพื่อนของเราหยิบขึ้นมาอย่างนี้ นะครับจากนั้นปั๊บเราก็เอาศพเพื่อนของเรานะฮะไปวางไว้ที่กองไฟ อย่างนี้อย่างนี้ก็จะได้เนื้อคนมาย่างแดกกันนะครับเกมนี้ปี้กันไม่ได้นะครับฉะนั้นก็เสียแสดงความเสียใจ สำหรับสายหื่นทุกๆท่านด้วย เอาละเขาเรื่องเขาราวหลายคนจะงงตรงนี้ครับรูปแบบของการเล่นเราต้องทำอะไรบ้างพูดแล้วก็มี Daily Challenge ขึ้นมาพอดีการดูทุกหลายทั้งปวงสิ่งสำคัญคือการกดปุ่ม L จึ๊ก ตรงนี้ ก็จะขึ้นข้อมูลตรงนี้คือ Player ข้อมูลของเรา Invite Invite ถ้าจะสร้างตี้ไปที่โพสต์ตรงนี้ นะครับกดหนึ่งครั้งนะฮะเราจะเห็นอยู่แล้วว่าเพื่อนเราที่เล่นอยู่มีตี้อะไรบ้างถ้าเราจะสร้างตี้ของตัวเราเองกดตรงนี้ครับ for a post กด space bar หนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็สร้างตี้ได้กด M หนึ่งครั้ง คือการเห็นแผนที่ใช่ครับแผนที่มันกว้างมาก กว้างครับ กว้างเหี้ยๆครับ และแต่ละแผนที่จุดต่างๆมีความแตกต่างกันอย่างเช่นเป็นรูปหัวคนรูปภาพอันนี้คือ Bounty Hunter คือการล่าฆ่าหัวนะไอ้สีเหลืองนี่คือ quest หลักนะครับหรือแม้กระทั่งไอ้ตัวนี้คือหาสัตว์นะครับเมื่อเราเห็นแผนที่เราเลื่อนเข้าไปอีกปุ๊บมันก็จะมีความกว้างซึ่งจุดต่างๆเหล่านี้จะพูดโดยสังเขปอันนี้คือร้านขายเสื้อผ้า ร้านตัดผมบาร์ไว้แดกเบียร์แดกเหล้าร้านหมอไว้ซื้อโทนิกอันนี้ร้านถ่ายรูปบาร์ตรงเมืองนี้มีสองจุดก็เหมือนกัน แล้วก็ไอ้ตัวนี้เอาไว้ล่าสัตว์ขายหนังสัตว์ซื้อสัตว์อะไรพวกนี้มาขายที่นี่ได้ร้านเบ็ดเตล็ดแล้วก็ร้านขายเนื้อร้านปืนจดหมายอันนี้ถ้าท่านซนไปยิงกับคนและค่าหัวขึ้นท่านต้องไปตรงนี้เพื่อจ่ายค่าปรับร้านม้าซึ่งเซนต์เดนิสเมืองนี้มีทุกอย่างให้ครบถ้าคุณเลื่อนไปออกจะสังเกตว่ามีหลายเมืองมากอย่างแบ็ควอเตอร์เห็นไหมฮะก็จะมีอยู่แค่นี้นะหรือจะไปเมืองกันดารกันดารหน่อยอย่างเมืองนี้ เนี่ยก็จะมีแค่สามอย่างซึ่งใครที่รู้สึกว่าผมไปเมืองกันดารกันดารเพื่อหวังหาของ rare ไม่มีครับกูลองแล้วฉะนั้นใครจะไปซื้ออะไรปั๊บผมแนะนำให้เข้าเซนต์เดนิสครบที่สุดนะฮะแล้วเวลาเราจะเดินหรือเดินทางอะไรทั้งหลายทั้งปวงงงทางแผนที่กว้างเหลือเกินเลยผมจะไปทำภารกิจอันนี้ผมก็จะไปคลิกไปตรงนี้ มันจะขึ้นเส้นสีแดงเพื่อนำทางให้นะครับถ้าเกิดสมมติขี้เกียจวิ่งไปเองเราก็สามารถที่จะขี่ม้าแล้วกด V ค้างให้มันวิ่งได้ยกตัวนี้ก็ได้ อ่ะอย่างนี้นะฮะอ่ะผมขี่ม้าผมเลือกม้ามาแล้วผมกดตัว E เพื่อขึ้นม้าหนึ่งครั้งจากนั้นปั๊บจงเอาม้าของท่านไปยังพื้นที่ที่เป็นถนน นะ นะเดี๋ยวทำให้ดูครับ นะตอนนี้ไม่เป็นถนนใช่ไหมจงไปที่ที่มันเหมือนถนนครับ นะครับ อ่าเสร็จแล้วปั๊บท่านกดตัว V ค้างแชบ วิ่งอัตโนมัติ ตอนที่วิ่งอัตโนมัติสามารถเปลี่ยนอาวุธได้ ตามอัธยาศัย นะฮะหรือแม้กระทั่งท่านหิวข้าวจะแดกหาอะไรก็สามารถแดกได้ตามอัธยาศัย ประหยัดเวลาไปเยอะอันนี้เล่าให้ฟังนะครับอ่ะมาช้าก่อนเดี๋ยวผมจะกลับแคมป์แป๊บนึงเพราะว่าผมมีนัดถ่ายรูปกับน้องๆนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปล่ากันนะล่าอะไรครับแน่นอนล่าคนครับที่ต้องรู้สิ่งสำคัญผมว่าเรื่องพวกนี้เกมเมอร์หลายๆคนรู้วิธีเล่นกันดีอยู่แล้วแต่อย่างหนึ่งที่ทุกท่านต้องรู้ไว้คือเกมนี้ค่อนข้างอ่อนไหวกับสิ่งมีชีวิตนะฮะเราสามารถที่จะล่าสัตว์เอาหนังไปขายเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกเนี่ยเตรียมเอาปืน shotgun จ่อข้างหน้าได้เลยเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวยิงยิงโซ่เตรียม เตรียม ยิงมัน โอ้
จะโดนแล้ว
ไปนะ
ประคับทำเสื้อผ้าทำอาวุธ อ c เซสซอรี่ต่างๆทำได้หมดเลยนะครับหรือแม้กระทั่งจะตกแต่งแคมป์ของเราเองอย่างการตกแต่งแคมป์นะฮะแล้วก็สามารถไปคุยกับตัวละครที่เราได้มาตอนต้นหรือการกดตัว E ตัวนี้ outfit อ่าเนี่ยจะขึ้นตรงนี้ทีมนะแต่งอ่านะโต๊ะตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งใช้เงินจริงอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้มันรายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะผมขออนุญาตข้ามไปท่านสามารถหาดูด้วยตัวเองได้เกมนี้ ต่อให้ท่านเลเวลห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย สามล้าน ยิงเข้าหัวนัดเดียวตายครับ ยิงแม่งเลยแล้วกัน เกะกะ เชิญวิทยากรร่วมครับผมนะฮะดรจ๊อบครับผมจ๊อบสวัสดีครับจ๊อบ
อ่าสวัสดีครับ
ไอ้เฮียตกใจหมดเลยนะว่าไม่อยู่เอาละ เกมนี้จะเก่งไม่เก่งวัดที่อะไรครับแต่ที่ว่าในเมื่อเอาไอ้เฮียมันชูดอยให้กูทำไมเนี่ยบอลนะเก่งเก่งไม่เก่งวัดที่อะไรแต่ที่ว่าถ้าคุณเวลสูงสูงหรือเวลต่ำโดนหัวตายห่าเหมือนกันแต่จะเก่งที่สุดคือเราวัดจากในส่วนของการ์ด ability ปุ๊บเขาให้ดูการ์ดเอาละครับ การ์ดมีทั้งหมดสี่ประเภทซึ่งทั้งสี่ประเภทนี้มีความแตกต่างกันใช่ไหมฮะจ๊อบครับนะฮะ
อ่าใช่ครับผม
อ่าอธิบายหน่อยฮะว่าแต่ละประเภทมันต่างกันยังไงโดยเริ่มจากในส่วนของ Dead Eye ก่อนเลย Dead Eye คืออะไรเหรอครับจ๊อบ
อ่า Dead Eye นะครับจะเป็นความสามารถพิเศษในเกมนะครับผม จะอธิบายยังไงดีวะ
ขอบคุณครับผมไอ้เหี้ยกูรู้ Ability
<laughs> อ่าใช่ครับ
Dead Eye ไงเล็งยิงไงเกี่ยวกับพวกการเล็งใช่ป่ะนะเราเรานั้น
อ่าเกี่ยวกับพวกการเล็งยิงอ่าประมาณนั้นครับซึ่งก็
อ่า
Dead Eye ก็จะมีหลายประเภทว่าจะเป็น Dead Eye ที่ว่าโชว์จุดอ่อน Dead Eye ล็อกหัวหรือว่าจะเป็น Dead Eye ที่ว่าสามารถเอาไว้แก้ Dead Eye ของคนอื่นได้ก็จะประมาณนี้ครับผม
ครับผมซึ่ง Dead Eye ต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี ในการเล่นเพื่อจะอัปเกรดมันนะครับนะฮะอันนี้ก็การ์ดที่ต้องรู้ไว้ประเภทที่สองนะฮะไอ้ที่มันเป็นการ์ดลักษณะที่เป็นสีเหลืองๆนะครับ
อ่าใช่ครับอ่าอันนั้นเป็นการ์ด ability สามแบบนะครับก็จะแบ่งเป็นกายการยิง กายเอ่อพลังชีวิตแล้วก็กายป้องกันนะครับผม
ตามนี้เดี๋ยวถ้าคลิปนี้คนสนใจและเกิดประโยชน์เดี๋ยวผมจะบ้าพลังทำอธิบายการ์ดแต่ละใบให้พวกมึงฟังกันเลย
อืม อ่า
ว้าว เอาอย่างนั้นเลยแต่อันนี้เอาคร่าวๆไว้ก่อนนะครับนะเอาละคราวนี้เมื่อกด อี เอส ซี หนึ่งครั้งนะจะมีแบบ Benefit Benefit คือของรางวัลในเกมนะฮะซึ่งเรา login เออหรือแจกฟรีมาดูตัว Benefit ได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ Help คือช่วยกูด้วยช่างแม่งมัน Progress Progress คืออะไรวะก็ของรางวัลเหมือนกันใช่ไหมเออน่าจะใช่ใช่
อ่าเอาไว้ดูพวก
อ่า
โลพวกอะไรพวกนั้นครับ
อ่าใช่แล้วก็ ability บอกไปแล้ว player ก็ข้อมูล story ก็คือถ้าท่านอยากซื้อตัวเกมเต็มก็มาตรงนี้ออนไลน์ กดออนไลน์จะเป็นการเข้าสู่หน้าจอเกมท่านที่เล่นผ่าน tutorial ปั๊บจะขึ้นหน้าจอนี้ผมเห็นดราม่ากันว่ามันคืออะไรบ้างมันคือ free roam อันนี้นะครับแต่ว่าถ้าท่านเลือกไปปั๊บเนี่ยไป Bounty Hunter คุณจะไปเกิดตรงหน้าบอร์ด bounty เลยอย่างเงี้ยฮะกับแคมป์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหรือว่า moonshine แล้วก็ post up นี่คืออะไรเหรอครับจ๊อบฮะ
การแบบตั้งกลุ่มกับเพื่อนเลยครับแบบล่า target ล่าอะไรพวกนี้ครับผม
อ่าแล้วคราวนี้พอลงลงมาจะเป็นคำว่า for you อันนั้นก็เหมือนกับ อี เอส ซี เมื่อกี้นะครับแต่ว่าทำหน้าให้มันสวยขึ้นแล้วก็ซีรีส์ playlist เนี่ยนะครับกิจกรรมป่ะ
อันนี้อยู่ตรงอ่าใช่ครับผม
กิจกรรมต่างๆนะฮะอันนี้ก็สามารถเล่นได้ซึ่งผมแนะนำว่า Serial Playlist เนี่ยเราสามารถกดปุ่ม L หนึ่งครั้งตรงนี้แล้วก็ไปที่ Quick Join ได้นะครับมันก็จะขึ้น Serial Playlist ให้ครบเลยเราเลือกเล่นได้แล้วแต่อัธยาศัยของท่านแล้วก็ได้แต้มได้ทองด้วยนะนะฮะก็น่าจะรู้เห็นไหมครับตรงนี้มันจะมี ใครชวนให้กูกด เอฟ หนึ่ง อะไรเนี่ยนะฮะท่านกด L นี่คือเขาชวนผมเข้าตี้นะครับเรากด L ปั๊บเนี่ยจะรับคนเข้าตี้เนี่ย invite กดตรงนี้ปั๊บอย่างนี้จากนั้นปั๊บก็กดไปก็จะร่วมตี้กันแล้วตอนนี้ก็จะเป็นตี้ควงปืนกันใหญ่เลยตี้ห้าคนนะฮะนะแต่ว่าวันนี้มากันครบไหมเจ็ดคนยังมาไม่ครบนะเอ็นี่อ่านหนังสือหายกันอยู่คำเตือนคนในตี้ฆ่ากันเองไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นผมจะยิงอีเสื้อแดงนี่ ยิงไม่ออก อ้าวออกเว้ยอ๋อยิงเฉียดหูได้ ยิงเฉียดหูได้แต่ยิงไม่ตายนะแต่ว่าถ้าคุณทะลึ่งอยากจะทำอะไรคนในตี้สามารถทำอย่างนี้ครับเราสามารถใช้เชือกนะฮะแล้วก็มัดมันได้ เอาอีหา เฮ้ย อะไรวะไอ้บอลโปรนะเนี่ยชัวร์ไอ้บอลโกงครับล็อกสตาร์ฮะ
ไม่ได้โป้
โปรมึงอ่ะ
ไม่ได้โป้
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวกูล็อกไอ้นี่คนธรรมดาล็อกได้ไหม
โอ้
เฮ้ย
skill skill การปาเชือกไม่ได้แบบว่าถึงขั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เฮียน่าสงสารตัวเองที่ผายเลยอ่ะผ่านไปนะผมว่าเท่านี้น่าจะเพียงพอสำหรับคนที่เริ่มเต้นไอ้อ๋อกูไม่ได้ใช้เชือกบาวตี้เชือกมันมีหลายประเภท นะ เฮ้ยไม่เกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้างเดี๋ยวลองใหม่ดิ
เราไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เออได้แล้วโอเคสบายใจแล้วเนี่ยลากได้ลากได้หรือคุณจะมัดโดยกดปุ่ม F อย่างนี้ก็จะมัดอย่างนี้ได้ เหมือนกันนะครับผมว่าอันเนี้ยน่าจะสำหรับคนเริ่มต้นใหม่เนี่ยเป็นและ ส่วนคุณจะไปผจญภัยกับเพื่อนฝูงของคุณยังไงก็เอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะใครยิงอะไรกันนะฮะก็สุดแล้วแต่ผู้ท่านนะครับแต่ผมว่าอันนี้น่าจะเคลียร์ที่สุดในช่วงเริ่มต้นสุดๆแล้วแล้วกดแท็บเอ้ยแล้วกดคลิกขวาอย่างนี้ค้างไว้ก็จะมีการกด B ทำความสะอาดม้ากด G นี่คือตบหัวม้าค่าเพิ่มค่าความสัมพันธ์รายละเอียดพวกนี้ผมว่าหลายคนไปศึกษาเอาได้นะแต่ผมว่าเบื้องต้นจริงๆนะน่าจะอย่างที่ผมพูดไปในช่วงต้นๆที่บอกอธิบายให้ฟังแล้วนะครับหลายคนงงเอ๊ะยิงปืนขึ้นฟ้ายังไงชักปืนของท่านขึ้นมานะครับกดเล็งแล้วกดตัว U ครับแล้วก็ยิงได้ นี่ นะทำไปทำไมฮะเปิดกระสุนเล่นนะครับแล้วก็ใช้เรียกเพื่อนอย่างนี้ก็โดยองค์รวมแล้วน่าจะครบถ้วนสำหรับคนเริ่มต้นนะครับนะฮะใครจะมาเล่นก็มาแจมกันได้ครับ นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะวันนี้ผมขออนุญาตไม่ลุยให้ดูนะเพราะว่าผมมั่นใจว่ากูลุยมาตลอดอยู่แล้วหลายๆคนคงจะเบื่อแล้วแต่ว่าอธิบายเทคนิค tutorial เล็กๆน้อยๆเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้หลายๆท่านทราบนะครับขอสนุกกับเกมครับผมผมประมุขพระมารแล้วก็เพื่อนๆลาไปก่อนสวัสดีนะครับ